นักโฆษณา นักสร้างสรรค์ นักครีเอทีฟ เคยเป็นอาชีพหนึ่งที่แบบมือทอง หาตัวจับยาก แต่เมื่อมาถึงยุคเทคโนโลยี disruption เศรษฐกิจตกต่ำ Dentsu ประกาศปลดพนักงานครั้งใหญ่ สามพันสี่ร้อย คนในต่างประเทศตกงานครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย เมืองไทยประกันชีวิต นักโฆษณา นักสร้างสรรค์ นักครีเอทีฟ เคยเป็นอาชีพหนึ่งที่แบบมือทอง หาตัวจับยาก แต่เมื่อมาถึงยุคเทคโนโลยี disruption เศรษฐกิจตกต่ำ Dentsu ประกาศปลดพนักงานครั้งใหญ่ สามพันสี่ร้อย คนในต่างประเทศตกงานครับ Dentsu กรุ๊ปอินคอร์ปอเรชั่นนะครับสำหรับคนทั่วไปก็แม้แต่ชื่ออาจจะไม่รู้จัก แต่ถ้าคนที่อยู่ในวงการธุรกิจวงการโฆษณา หรือแม้แต่วงการพวกรถยนต์จะรู้เลยครับว่า Dentsu กรุ๊ปอินคอร์ปอเรชั่นก็เป็นบริษัทในเครือของ Toyota Motor นะครับ เพราะว่า Toyota เขามีหุ้นใหญ่อยู่ถูกไหมฮะ แล้วก็เป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำโฆษณาซื้อสื่อนะฮะให้กับลูกค้าไปทั่วโลก ดังนะฮะระดับโลกด้วยนะฮะเป็นเอเจนซี่ที่ติดในระดับ top สิบ ของโลกซะด้วยซ้ำไปนี่นะครับ แต่ฮือฮาครับ เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา Dentsu กรุ๊ปอินคอร์ปอเรชั่นเนี่ยนะฮะประกาศครับ ตัดลดค่าใช้จ่ายครั้งใหญ่ ปลดพนักงานครั้งใหญ่ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนพนักงานในปัจจุบัน เท่ากับว่าพนักงานของ Dentsu สามพันสี่ร้อย คนจะตกงานนะฮะ โดยเป็นการปลดพนักงานที่เน้นไปตรงไหนรู้ไหมฮะ พนักงานในสำนักงาน และเป็นพนักงานที่อยู่ในต่างประเทศด้วยนะครับ Dentsu ในญี่ปุ่นไม่รู้ปลดกี่คนหรือเปล่าหรือจะปลดหรือไม่ แต่ข่าวนี้ตอกย้ำชัดเจนครับว่าพนักงานของบริษัท Dentsu ที่อยู่ในต่างประเทศหนาวเหรอครับ และในประเทศไทยก็มีด้วยนะฮะ Dentsu อยู่ในประเทศไทยตรงตึกอื้อจือเหลียงริมถนนพระรามที่สี่นี่นะครับ ปรากฏว่าการปลดพนักงานครั้งใหญ่ แปดเปอร์เซ็นต์ ที่ประกาศออกมาของ Dentsu กรุ๊ปที่ญี่ปุ่นนี่นะครับ สาเหตุก็ชัด ไอการลดต้นทุนไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากรายได้ไม่เข้าและภาระการขาดทุนหรือผลการดำเนินงานนั้นไม่สู้ดีนะครับ ปรากฏว่าผลการดำเนินงานในไตรมาสที่สองของ Dentsu กรุ๊ปอินคอร์ปอเรชั่นของญี่ปุ่นเนี่ยขาดทุนถึง หกหมื่นสองพัน ล้านเยนฮะหรือ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ล้านบาทนะครับถามว่าไอ้สาเหตุของการขาดทุนตรงนี้มันมาจากอะไรนะฮะในทางบัญชีเขาก็จะพูดถึงเรื่องของบันทึก การด้อยค่าของสินทรัพย์อะไรก็ว่าไปนะฮะแต่จริงๆเนี่ยมันชัดตรงที่ว่าอะไรครับก็รายได้ไม่เข้าไงถูกไหมฮะเนี่ยผลการดำเนินงานของ Dentsu ตกต่ำในตลาดอเมริกาและยุโรปโอ้โหเป็นตลาดทำเงินทั้งนั้นเป็นตลาดที่ใช้งานโฆษณาทั้งนั้นเลยนะฮะอย่างอเมริกาก็เป็นเศรษฐกิจใหญ่เบอร์หนึ่งของโลกในยุโรปเองก็เป็นเขตเศรษฐกิจที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกอีกต่างหากนะครับดังนั้นเนี่ยผลการดำเนินงานที่ตกต่ำและขาดทุนในอเมริกาและยุโรปเนี่ยมันถึงไป ดัน ให้ผลประกอบการในภาพรวมของ Dentsu เนี่ยขาดทุนอย่างมากเลยนะครับทีนี้การปลดพนักงานครั้งนี้ Dentsu ก็ประกาศชัดเจนนะว่า สามพันสี่ร้อย คนที่เข้าข่ายจะตกงานเนี่ยนะครับก็จะเป็นพนักงานที่อยู่ในสำนักงานใหญ่นะฮะแล้วก็เป็นพนักงานที่อยู่ฝ่ายสนับสนุนในสำนักงานที่อยู่นอกประเทศญี่ปุ่นนะครับและเหตุผลที่ตามมาและเป็นเหตุผลที่คลาสสิกของทุกสำนักครับเวลาตัดลดค่าใช้จ่ายปลดคนก็คือว่าต้องการปรับปรุงการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะแข่งขันได้ต่อไปในอนาคตนะครับ ดูสิฮะดีหรือไม่ดีก็ดูราคาหุ้นของ Dentsu ก็ได้ ปรากฏว่าร่วงมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ต้นปีนี้นะครับเนี่ยคิดดูนะฮะว่าเศรษฐกิจทั่วโลกมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเนี่ยเป็นบริษัทโฆษณาก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับ ว่าถ้าค่าใช้จ่ายแรกๆที่บรรดาองค์กรต่างๆจะตัดลดเนี่ยนะฮะก็คือค่าโฆษณา ค่าประชาสัมพันธ์ ค่าทำการสื่อสารอะไรก็แล้วแต่ ยิ่งยิ่งถ้าในยุคสมัยที่ยังไม่มีพวกอินเทอร์เน็ต หรือว่าพวกโซเชียลมีเดียแบบรุ่งเรืองอย่างนี้เนี่ยนะฮะในสมัยก่อนมีแต่สื่อดั้งเดิมเช่นวิทยุโทรทัศน์บิลบอร์ดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะสมัยที่ยังไม่มีรถไฟฟ้าใช่ไหมซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเวลาเศรษฐกิจไม่ดีก็ตัดงบโฆษณาก่อนละครับนะยิ่งในปัจจุบันเนี่ยแม้จะว่าจะหันมาเป็นสื่อออนไลน์ก็ตามเนี่ยนะครับแต่ก็ตัดลดเหมือนกันและพุ่งเป้าเน้นแบบว่าจ่ายแล้วคุ้ม turn เป็นยอดขายได้จริงนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งขนาดยักษ์ใหญ่เอเจนซี่แดนบูชิโดเลยนะฮะ Dentsu เนี่ยก็ยังไม่รอดในการที่ต้องตัดลดค่าใช้จ่ายครั้งสำคัญนะครับงั้นอย่าลืมนะถามท่านผู้ชมแล้วครับว่าเศรษฐกิจประเทศไทยท่านผู้ชมคิดว่าจะฟื้นเมื่อไหร่ ให้ตัวเลขไว้สามตัวหนึ่งปีฟื้น หรือสามปีฟื้นหรือห้าปีฟื้นนะครับถ้าคิดว่าหนึ่งปีพิมพ์เลขหนึ่งถ้าคิดว่าสามปีพิมพ์เลขสามถ้าคิดว่าห้าปีพิมพ์เลขห้าแล้วส่งมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ